พี่ทหารนะคะไปดูการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆตำรวจกันบ้างดีกว่าค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะส่วนที่กำลังเข้ายึดไม้เถื่อนแปรรูปและจับนายทุนนะคะที่ลักลอบทำบ่อดินเถื่อนค่ะ โดยจุดแรกค่ะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกองกำกับการสี่ตรวจสอบบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่สามตำบลเวียงหมอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะพร้อมกับวางกำลังปิดล้อมซึ่งบ้านหลังดังกล่าวมีนางสาวปุณณิกาวรรณเมฆเป็นเจ้าของพบมีการแปรรูปไม้เถื่อนนะคะมีทั้งไม้สักแผ่นและไม้สักท่อนค่ะเจ้าหน้าที่นะคะจึงแจ้งข้อหาร่วมกันตั้งโรงงานแปรรูปไม้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันตั้งและประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจเวียงหมอกดำเนินคดีต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมครับส่วนอีกหนึ่งจุดคือบริเวณที่ดินท้องที่หมู่ที่สามตำบลเวียงมอกอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับซึ่งมีลักษณะการทำบ่อดินจากการตรวจสอบครับพบคนงานกำลังใช้รถแบ็คโฮตักดินบริเวณดังกล่าวใส่รถบรรทุกครับเจ้าหน้าที่จึงเข้าสอบถามและขอดูใบอนุญาตประกอบการปรากฏว่าไม่มีใบอนุญาตนะครับ
ค่ะ
จึงจับกุมคนงานนอกจากนั้นครับยังพบอาวุธปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนครับซึ่งนายพิษณุศักดิ์ชมภูยศยอมรับว่าเป็นเจ้าของกิจการเจ้าหน้าที่นะครับจึงอาตัดอายัดตัวไว้เพื่อดำเนินคดีต่อไปในอนาคตครับ